แทนมาเอาเอายกเครื่องไว้แล้วก็ แผ่น ดี วี ดี นะครับคนละแผ่น ทำการ Copy Folder ตรงนี้นะครับ Copy Folder ทั้งหมดเลยนะครับไว้ไดดีของเครื่องเรานะครับ เราดับเบิลคลิกเข้าไปในไฟล์มันจะมีไฟล์ ไอ เอส โอ อยู่ทำการ burn แผ่นนะครับเหมือนเมื่อวานเหมือน Live Windows เซเว่น นะครับ ได้หมดทุกทุกกลุ่มแล้วนะครับ ทีนี้เรามาติดตั้งที่ตัว เครื่องของเรานะครับ นี่เขียน วิธีการก็คือ เหมือนเดิมครับเราเซต BIOS ให้มันบูตจาก ซี ดี เป็นอันดับแรกนะครับ พอเซตปุ๊บมันจะให้มันจะขึ้น ให้เราติดตั้งนะครับมาถึงหน้านี้นะครับ จะให้กดปุ่มใดๆนะครับ Press Any Key สำหรับติดตั้งนะครับ จำเมนูเมื่อวานได้อยู่ไหมครับ เมนูที่สามนะครับของ BIOS นะครับ BIOS ไปตัวนี้แล้วก็ไปเมนูที่สามนะครับ ตัวแรก ตัวแรกนะครับให้บูตจาก ดี วี ดี นะครับ ปกติเมื่อวานถ้าเราไม่แก้ไขมันจะเซตให้บูตจาก ดี วี ดี เป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะครับ พอใครบูตเข้าแผ่นได้นะครับมันจะให้เลือกภาษานะครับให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ English ยู เอส อ่ารูปแบบภาษานะครับเลือกเป็น อันแรกเป็น English นะครับ ยู เอส นะครับแล้วก็ ตัว time ตรงนี้นะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นไทยก็ได้นะครับ ยู เอส Keyboard หรือจะเอาตามนี้ก่อนนะครับเพราะเวลาได้ดูตามสไลด์จะได้เหมือนเหมือนกันนะครับให้เลือกตามนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วคลิก next แล้วก็จะ มันจะมีปุ่มให้ install ขึ้นมานะครับ มาถึงขั้นตอนเลือกตัวแรกนะครับ Windows สิบ Pro นะครับ ถ้าเป็นตัวด้านล่างจะต้องใส่ ซี ดี key นะครับถ้าเป็นตัวแรกนี้ modify มาแล้วนะครับก็ต้องใส่ ซี ดี key บางคนผ่านขั้นตอน install ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ตรง hard disk ตรงนี้ของเราเมื่อวานแบ่งไว้สองไดรฟ์ ไดรฟ์ C กับไดรฟ์ D นะครับเลือก format ไดรฟ์ C ที่เป็น primary ต่อด้านหลังตัวนี้นะครับที่เป็นไดรฟ์แรกแล้วก็ต่อด้วย primary นะครับ format แล้วก็คลิก next เลยครับ ที่เป็นของเรามันจะมีสองไดรฟ์นะครับ เราสังเกตดูตรงตรงตัวท้ายตรงนี้นะครับ ตัวท้ายตรงนี้ เลือกไดรฟ์แรกนะครับแล้วก็กด format นะครับ แล้วก็ขั้นตอนขั้นตอนนี้ค่อนข้างใช้เวลานานหน่อยนะครับจะรีสตาร์ทประมาณสองครั้ง เราต่อนะครับ ทีนี้เอา My Computer มาไว้ที่หน้าจอนะครับ อ่าที่ขวาครับ คลิกขวาเลือกเมนูสุดท้ายนะครับ Personal แล้วก็ไปเลือกทีม เลือกทีมเสร็จแล้ว มันจะมีคำว่า Desktop Icon Setting นะครับ คลิกเลยครับ อ้าวทีนี้ก็เหมือน Windows เจ็ด แล้วเนาะมันเมนูการเซตค่ามันจะต่างกันนิดนึงนะครับ เราก็เลือกว่าเราจะเอาอะไรมาบ้างเอา My Form เอา ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเอามาวาง ทีนี้พอมี My Form ปุ๊บเราลองเช็คสเปคดูครับเป็น Windows นะครับ Windows สิบ Pro นะครับ Windows สิบ Pro RAM ครบไหมนะครับเท่ากับเมื่อวานหรือเปล่านะครับ เอาทีนี้ลองเช็คดูที่เครื่องนะครับเราได้ต่อสายแลนไว้หรือเปล่านะครับ ได้ต่อไว้ไหมครับ ถ้าได้ต่อไว้ ถ้าถ้ายังไม่ได้ต่อให้เสียบเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปก๊อปโปรแกรม เราจะไปก๊อปโปรแกรมนะครับ อ่าทีนี้วิธีการเลือก เพื่อผ่านไป ยังเครือข่ายนะครับเพื่อจะไปก๊อปโปรแกรม กดที่คีย์บอร์ดนะครับกดที่คีย์บอร์ด กดปุ่ม Windows แล้วก็ตามด้วยปุ่ม R ครับ กดปุ่ม Windows แล้วตามด้วยปุ่ม R นะครับ มันจะเกิดหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมาขึ้นไหมครับ ตรงไหนไม่ขึ้นบอกนะครับ อ่าทีนี้ต่อไป ตามด้วย backslash สองทีนะครับ แล้วก็ T T สาม T สามของเครื่องนี้นะครับ T สามของเครื่องนี้ที่แชร์โปรแกรมไว้นะครับ กด Enter ครับ ถ้าได้ต่อสายแล้วแล้วมันจะเข้าไปที่เราก๊อปไฟล์เมื่อกี้ครับ ทำการก๊อป ไฟล์ WinRAR นะครับ ก็วางได้ดีครับ คลิกนะครับเดี๋ยวไปที่ติดตั้งนะครับ ติดตั้งเล็กไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับติดตั้งโปรแกรมทั่วไปนะครับ เวลาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะติดตั้งตัว Microsoft Office นะครับ การแตกไฟล์ Microsoft Office นะครับคลิกขวาที่ Office สองพันสิบสาม นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก แยกไฟล์นะครับแตกไฟล์ อันที่สี่นะครับอันที่สี่ พอแตกปุ๊บมันจะได้โฟลเดอร์เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ อ่ามันจะมีแยกนะครับ ทีนี้ก็เลือกติดตั้งเลยขึ้นอยู่กับว่าเมื่อกี้เราติดตั้ง Windows อะไรครับ กี่บิตครับ หกสิบสี่ บิตนะครับเพราะฉะนั้นตัว Office เราก็ต้องติดตั้ง แบบ หกสิบสี่ บิตนะครับ สามสิบสอง บิตติดตั้งไม่ได้ มองหาไฟล์ Setup ครับตัวนี้นะครับตัวสุดท้ายเลยไฟล์ Setup ตอนนี้เราลืมขั้นตอนอะไรไป หนึ่งขั้นตอนครับหลังจากที่เราเซตเมื่อวาน เราลืมโชว์อะไรครับ โชว์ไฟล์เนาะโชว์ไฟล์ทุกไฟล์นะครับมันเลยไม่เห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันนามสกุลอะไรนะครับ เนาะเอา setup ตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วคลิกไปครับ setup เหมือนกับติดตั้งโปรแกรมทั่วไป ติดตั้งเสร็จแล้วโค้ดนะครับปิดไป ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วแต่ยังไม่ผ่านการ activate ของมันนะครับมันเลยขึ้นแดงๆตรงนี้นะครับมันจะใช้งาน ยังไม่ได้นะครับมันจะมีตัว activate ของมันอยู่นะครับ ให้ลงเสร็จแล้วลองเปิด Word ดูนะครับให้ถึงหน้าหน้านี้นะครับ อ่าเปิด Word กันได้หมดหมดแล้วนะครับทีนี้ ถ้ายังไม่ได้ activate นะครับมันจะขึ้นตัวแดงๆให้เรา activate นะครับเราก็ปิดไปก่อนนะครับแล้วเราไป activate นะครับ ตัว activate นะครับจะอยู่ใน ตัวนี้ครับ อันแรกนะครับ ดับเบิลคลิกไปเลยครับ กด yes นะครับ ตัวนี้เป็นไฟล์ activate ได้ทั้งตัว Windows นะครับ Windows เจ็ด Windows แปด Windows สิบ แล้วก็ Office กด next เพื่อทำการติดตั้งนะครับเหมือนติดตั้งโปรแกรมทั่วไปครับ กดปุ่มเดียวครับแคปได้เลย ลองรันเสร็จนะครับกดปุ่มนี้ครับ พอปุ่มแดงขึ้นก็กดได้เลยครับมันใช้เวลา เช็คนานหน่อยนะครับ อ่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีละแถบแดงๆก็ activate นะครับเป็นของเทียมแท้ๆแล้วนะครับตอนนี้ อ่าทีนี้ เป็นเมนู ภาษาอังกฤษนะครับ ขนาดภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยครับ ตัวเมนูครับ ลองทำเมนูให้เป็นภาษาไทยนะครับ ทำการติดตั้งเมนูภาษาไทย ไฟล์ Option Language มีไหมครับ ไม่มีเนาะไม่มีนะครับ มีเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับภาษาไทยไม่มี เพราะฉะนั้นให้ทำการติดตั้ง ตัวเสริมนะครับให้เป็นภาษาไทยเอาปิดไปก่อนครับปิดตัวโปรแกรมไปก่อน ตัวติดตั้ง ตัวนี้ครับ setup เลยครับมันจะเลือกเอง ว่าเราติดตั้งไปเป็นหกสิบสี่หรือว่า สามสิบสองนะครับ setup ไปเลยครับ ทำเหมือนกับติดตั้งโปรแกรมทั่วไปครับ ทีนี้พอเราติดตั้งภาษาไทยขึ้นแล้วครับเรากลับไปเมนูเมื่อกี้ใหม่ครับ File Option Language นะครับ แล้วเลือก ไทยให้เป็น default นะครับ เซตเป็น default เลยนะครับเอาภาษาไทยก่อนเป็น default เสร็จแล้วโอเคนะครับ มันจะให้เราปิดโปรแกรมแล้วเปิดใหม่อีกทีนึงนะครับเมนูมันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ อ้าวต่อไปนะครับ Windows สิบเนี่ย มันค้นหาโปรแกรมลำบากนะครับเราต้องพิมพ์เอานะครับ ทีนี้เรารู้ในแผ่นโปรแกรมครับมันจะมีโปรแกรมตัวหนึ่งที่มันทำให้ตัวสตาร์ทนะครับเวลาเราคลิกซ้ายปุ๊บตัวตัว แถบโปรแกรมมันจะขึ้นมานะครับแต่ที่ถ้าเป็น Windows สิบถ้าเราคลิกปุ๊บตัวแอปมันจะขึ้นมานะครับ โปรแกรมนั้นคือ Classic Shell นะครับลองเปิดดูในแผ่นครับ ชื่อว่า Classic Shell นะครับ Shell Setup สี่จุดสองจุดสี่ วิธีการติดตั้งก็เหมือนกับติดตั้งโปรแกรมทั่วไปนะครับคลิก Next อย่างเดียว ทีนี้เราคลิกที่ปุ่ม Start ดูครับ คลิกที่ปุ่ม Start นะครับพอคลิกที่ปุ่ม Start ปุ๊บมันจะมีรูปแบบให้เราเลือกนะครับแบบแรกนี่คือเหมือนกับ Windows เอ็กซ์ พี เลยนะครับมีแถบเมนูขึ้นมานะครับอันนี้เหมือนกับ Windows เจ็ด นะครับ สองแบบ เลือกเอาแบบไหนนะครับแล้วแต่ชอบถ้าชอบสไตล์แบบ เอ็กซ์ พี ก็อันแรกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าแบบ Windows เจ็ด Windows แปด ก็ประมาณนี้นะครับเลือกเอานะครับเอาแบบไหนก็ได้ หลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วลองตรวจสอบนะครับว่ามันตามรูปแบบที่เราต้องการไหมนะครับมาแล้วครับ นี่ก็เป็นโปรแกรมเสริมนะครับเพื่อให้ใช้ตัว Windows สิบ ให้มันง่ายขึ้น โอเคทีนี้ตัวเปลี่ยนภาษานะครับ เรากดตัวหนอนแล้วตัวภาษามันไม่เปลี่ยนนะครับ ไปที่ Control Panel ครับ ต้องไปที่เมนูไหนครับ Folder ครับ Folder Option นะครับ แต่ Windows สิบ มันจะเพิ่มคำว่า File Explorer Option เสร็จแล้วไปที่เมนูอะไรครับ เมนู View นะครับเมนู View เช็คออกนะครับ โชว์ไฟล์ที่ซ่อนทั้งหมด โชว์ไฟล์ระบบด้วยโชว์ นามสกุลด้วยนะครับ อันนี้มีข้อดีตรงที่ เวลาไวรัสมันแฝงมากับตัว ยู เอส บี นะครับเราจะเจอเลยมันจะเป็นไฟล์จางๆมันหลอกเราไม่ได้ละนะครับคราวนี้ ขั้นตอนต่อไปเราจะเปลี่ยนภาษาโดยใช้ตัวหนอนนะครับ ไปเมนู อันไหนเอ่ย อันนี้นะครับ แต่ว่า Language ครับ Control Panel Language นะครับ ไปที่ Advanced Setting นะครับ ตัวทีมที่เรายังไม่ได้ลงตัว Classic Shell ตัว Language มันจะไม่มีเมนูนี้นะครับ เราปรับตัว Setting ต่างๆ มันเหมือนกับตัว Windows เจ็ด แล้วเพราะนั้นอยู่ที่เมนูนี้แล้วนะครับ Advanced Setting นะครับ แล้วไปเลือกตรง Switch Input Method นะครับ เลือก Change Language Bar Hotkey นะครับ อ่าขายอ่ะ พอจำได้ยังครับ Change Key Sequence นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้นะครับ ไปที่เมนู อันนี้อ่านว่าไงครับเนี่ย Region นะครับ เลือกเป็นไทยครับ ไทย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  ค้นหาไม่เจอก็พิมพ์ ที เอช ไปนะครับ มันจะขึ้นมาให้นะครับ กดโอเคเอา โปรแกรมมีตัวไหนที่น่าสนใจครับ โปรแกรมอ่านไฟล์ พี ดี เอฟ เราติดตั้งดูครับ ถ้าเราไม่มีโปรแกรมอ่านไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ พี ดี เอฟ มันจะอ่านไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสำหรับอ่านเฉยๆนะครับ มันจะมีตัว Acrobat Pro ที่สามารถอ่านได้ด้วย เขียนได้ด้วยนะครับ ทีนี้เราลองมาดูตัวโปรแกรม ตัวนี้ดูนะครับ TeamView TeamView สำหรับใช้ซ่อมคอมพิวเตอร์ระยะไกลนะครับ สามารถรีโมทไปคุมเครื่องอื่นได้นะครับ แต่ว่ามันจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตติดตั้งก็ธรรมดานะครับเน็กไปเรื่อยๆ ลองสักคนหนึ่งของพี่คนแรกนะครับ ตรงช่องตรงนี้ พิมพ์หมายเลขนี้ไปครับ ตรงช่องตรงนี้นะครับ คนเดียวนะครับ ขอขอเครื่องแรกนะครับ เดี๋ยวจะให้มา คุมเครื่องของผมนะครับ พิมพ์หมายเลขไป แล้วก็ใส่ password ไปนะครับ พิมพ์หมายเลขไปก่อน แล้วก็ connect อ่ะมาแล้วคุมเข้าคุมเครื่องผมได้แล้วนะครับ ใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดได้ อันนี้ เคยแอบเอาไปเล่นกับนักเรียนนะครับ วิ่งกันหัวแตกเลยนะครับนึกว่าผีหลอกนะครับ เมาส์ขยับเองพิมพ์เองอะไรหมดนะครับ อลองลองเล่นกับเครื่องอื่นดูนะครับ อันนี้ถ้าเรารู้ user กับ password เราก็สามารถ ที่จะมารีโมทได้นะครับ กรณีที่สมมุติเราจะไปซ่อมคอมให้อีกคนหนึ่งนะครับ ก็ให้ติดตั้ง TeamViewer ทั้งสองเครื่องนะครับ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นตรง ไอ ดี มาให้กับ password เราก็โทรสอบถามไปเครื่องที่เราจะจะเข้าไปรีโมทนะครับว่า ไอ ดี อะไร แล้วก็ password อะไร ถ้าเรารู้สองตัวเนี่ยเราสามารถเข้าไปแก้ไขได้ก็ไฟล์ได้ทำอะไรได้หมดนะครับ อ่าต่อไปเมื่อกี้เราไปรีโมทเพื่อที่จะเข้าไปคุมเนาะถ้าเราจะส่งไฟล์บ้างทำไง เมนูที่สองครับตัวนี้เนาะ file transfer นะครับ เหมือนเดิมใส่หลักใส่ ไอ ดี ก่อนนะครับตามด้วย password นะครับ อ่าทีนี้ ตรงหมายเลข หมายเลข ไอ ดี ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ตัวนี้ไหมครับ ไอ ดี gen ของแต่ละเครื่องมันจะ มันจะมันจะไม่ซ้ำนะครับ ถ้าเครื่องของผมก็จะเป็นตัวนี้แต่ถ้าเรา restart นะตัว password ตัวนี้มันจะเปลี่ยนนะครับตัว password ตัวนี้มันจะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นในการติดตั้งโปรแกรมมันมีบางครั้งที่เราจะจำเป็นจะต้อง restart เครื่องพอ restart เครื่องปุ๊บมันก็หลุดจากการ connect ไปนะครับมันมีวิธีว่าเราจะต้อง set password ให้มัน เป็นตัวนี้เลยนะครับเวลา restart เครื่องปุ๊บ เราสามารถ connect ต่อได้นะครับ ไปที่เมนูนี้ครับ อะไรเนี่ย extract หรือเปล่าครับแล้วก็ option นะครับ อันนี้ดูไปด้วย กันตัวเองไปด้วยนะครับ ให้รู้เท่าทันไว้นะครับเผื่อมีใครแอบ ฝังโปรแกรมตัวนี้ไว้อยู่ในเครื่องของเรานะครับจุดแรก ดูตรงนี้ครับ ถ้าโปรแกรมมันไม่ไม่ทำงานมันก็เข้ามา connect ของเราไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ดูตัวนี้ด้วยนะครับ อ่าถ้าเช็คถูกปุ๊บ หมายความว่า เปิด Windows มาปุ๊บโปรแกรมนี้ก็ทำไงครับเปิดมาตามนะครับพอเปิดมาตามปุ๊บคนที่รู้ ไอ ดี รู้ password ก็อาจจะมาขโมยข้อมูลในเครื่องของเราได้นะครับเอาไปได้หมดเลยนะครับทั้งไฟล์ทั้งอะไรได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เช็คออกนะครับใช้เฉพาะที่จำเป็น อ่าต่อไปตรง security นะครับ เราก็ set password ไว้นะครับถ้า set password ไว้ปุ๊บ ถึงแม้เครื่องเราจะ restart มันก็จะใช้ password ตัวเดิมนะครับแต่ถ้าเราไม่ set password เนี่ยถ้าเครื่อง restart ปุ๊บมันโปรแกรมมันจะ gen password มาใหม่ ถ้าเราไม่รู้ password มันก็เข้าไม่ได้นะครับ ตอนนั้นเวลาใช้คอมก็ ต้องสังเกตด้วยนะว่ามีโปรแกรมอะไรที่มันแปลกใหม่มาในเครื่องของเราไหมนะครับ ถ้าเราไม่เปิดโปรแกรมมันก็เข้ามาไม่ได้นะครับปิดไปละ ก็เข้ามาไม่ได้ ตัวนึงนะครับเป็นเดสก์ท็อปอ่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ Remote Desktop นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องต่อเน็ตก็ได้ ไม่ต้องต่อเน็ตก็ได้เพียงแต่ว่าต้องอยู่ใน วงเดียวกันอยู่ในเครือข่ายเดียวกันอย่างอยู่ในห้องนี้ต่อได้นะครับ เดี๋ยวส่วนในรายละเอียดของระบบเครือข่ายต่างๆนะครับ การ config เซิร์ฟเวอร์ การ config Access Point การ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับระบบเครือข่าย ก็อีกหลักสูตรหนึ่งนะครับ ต่อจากตัวนี้นะครับ แล้วว่าเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ยี่สิบ นาที พรุ่งนี้ เมื่อกี้เราใช้เวลาในการติดตั้ง Windows ไปประมาณ ต่อแผ่น น่าจะประมาณ ชั่วโมงได้ไหมครับเนาะชั่วโมงหนึ่งนะครับ ติดตั้งโปรแกรมอีก โปรแกรมเอาแค่ไม่กี่โปรแกรมนะครับ ทีนี้พรุ่งนี้เราจะมาใช้แผ่นตัว ตัวนี้นะครับ ตัว Hiren's ที่เรา write ไปนะครับ ตัวนี้มันจะมีโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจคือเขาเรียกว่าโปรแกรม Ghost นะครับ โปรแกรม Ghost ก็คือการจำลอง นะครับจำลองทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งระบบปฏิบัติการนะครับ โอ เอส ก็คือตัว Windows เจ็ด หรือว่า Windows สิบ นะครับ ทั้งตัวโปรแกรม ทุกอย่างเลยนะครับ ตัวเซตค่าอะไรทุกอย่างเลย อย่างสมมติผมกดตัวนี้ปุ๊บนะครับ ไปลงอีกเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่งพอเสร็จขั้นตอนการกดปุ๊บเหมือนกับเครื่องนี้ทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ที่ ช่างคอมที่เขา รับลงโปรแกรมเนาะครั้งละ สองร้อย สามร้อยนะครับโคตรทีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ได้ทั้งหมดทั้ง โอ เอส ทั้งโปรแกรม ถ้าเราเป็นเราก็ ก็สบายก็สบายใจนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มนะครับ อ้าวปิดการอัปเดตนะครับ มันจะคล้ายกันครับ มันจะคล้ายกันคลิกขวาที่ My Com อันนี้เป็น Windows แปดจุดหนึ่ง นะครับ ลองดู Windows สิบ จะคล้ายกันไหมครับ Property Windows Update ครับ เจอไหมครับ มีไหมครับ